เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เครื่องพร้อมแล้วนะคะ จัดต่อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มา มากินตำกุ้งสดนะคะ มื้อนี้ข่อยได้จังหวะจะโคนพอดีเลยหมู่เจ้า น้ำตวงเลงเลยนะคะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ มา มาเบิ่งไกลๆ ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆ เลยนะคะ นี่คือตำกุ้งสดนะคะ โตเด้งๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ใสเลยล่ะนะคะ มื้อนี้มาเต็มถาดนะคะ เอาใจสู่ผู้สู่คนคือเก่านะคะ มา มา มาซิมน้ำนัวๆ กันซะก่อนนะคะ ว้าว มา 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 โตแรกแหกมัน แซ่บนะคะ อย่างแรกนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่สาวที่น่ารักมากๆ เลยนะคะ สนับสนุนผักมาเป็นกองเลยนะคะ เพิ่นให้มาเต็มที่เลย ตัวกินผัก เพิ่นว่ากินผัก กินยังไงก็เป็นหมู เพิ่นว่าจั่งซี้ เว้าแซวกันเล่นเนาะค่ะ มา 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 หมู่เจ้า บ่ใส่ช้อนแล้วเด้อค่ะ ขอตะเกียบคู่นะคะ คู่ใจอีกต่างหาก เมื่อกี้เปียกมะนาวนะคะหมู่เจ้า หอมมองๆ จั่งซี้เลยบ่หมู่เจ้า เอาบ่จ้ะ มา แซ่บแซ่บแซ่บ นัวบ่นัวให้เบิ่งแต่สีนะคะ สีสันกะเด็ดพอแฮงแล้ว แซ่บขนาด แซ่บจนดูดนิ้วนะหมู่เจ้า มาเมื่อยๆจากเฮ็ดงานมีแฮง มีแฮงกินเผ็ดๆ กับมาม่านะคะ ลวกมาม่าใส่ไข่ไว้ บ่แม่นหยังดอก แก้แสบหมากหูกนะคะ หรือแสบกระเพาะนั่นเอง ตัวใสๆเด้งๆ มา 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 หมู่เจ้า สุดยอด จี๊ดจ๊าดนะคะ ขอมาม่าพร้อม บ่ไหวนะ เดี๋ยวแสบหมากหูกนะ เดี๋ยวแสบกระเพาะอีหลีคือจั่งมวยว่า จนอืดแล้วมาม่าก็ดี ใส่ไข่พร้อมนะคะ คักขนาด เผ็ดเผ็ด แต่ว่าส่วงวะเลยนะ จุ่มน้ำนัวๆ กินดีมันกุ้งกับปลาแซลมอนนะคะ แซ่บ เวลาเฮายำสดๆ หรือว่าตำสดเนี่ย กินจั่งใดก็บ่เบื่อ ผู้บางคนถามว่า ป๊าด เจ้ากินไปได้จั่งใดนะคะ โดยเฉพาะปลาแซลมอนนะคะ มื้อเจ้าข้อยจะกินไปเลยฝ่ายหนึ่งผู้เดียว แฟนนี่บ่ต้องถามนะ ผักก็กรอบกรอบมื้อเจ้า เบิ่งลำผักชีหน้าหนาว บ่ได้เว้าเล่น กินบ่เบิด ข้อยสิห่อใส่กล่องแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อสิไว้กินจ้ำกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ มันยาก <coughs> ช่วงหน้าหนาวนี่อยากหากินยากแล้วนะคะ เทิงหมากหุ่งก็สิเริ่มราคาแพงขึ้นเนาะค่ะ อิหยังของไทยเฮาเริ่มราคาแพงขึ้นเบิดทุกคน ถามว่าเอาเข้าตู้เย็นมันบ่เสาบ่ มันยังแซ่บอยู่คือเก่าบ่ แซ่บคือเก่านะคะ จื่อบ่ข้อยบาด โอ้ย หน้าเริ่มแดงขึ้นอีกแล้วนะคะ ความเผ็ดเริ่มมาแล้ว แซ่บ แซ่บอีหลี ต้องเอารุ่นนี้เลย ผักชีหอมนี่กินหน้าหนาวนี่กินแซ่บแซ่บ เขาสิกรอบแล้วก็หอมหวานนะคะ มาม่าต่อหมู่เจ้า ส้มตำคำ มาม่าคำ โอ้โห สะใจ มาม่าน้ำเหี่ยนะคะหมู่เจ้า บ่หยังดอก มันอืดแล้ว ผู้ใดย้านหยัง อย่ากินเด้อจ้ะนะคะ บ่ได้บังคับผู้ใดกินนำเด้อ อันนี้เด้อ ได้กินสนุกปากเลยข้อยว่า <coughs> ยังพอดีเลย เอาล่ะ หมู่เจ้า กินส่ำอยู่ได้นะคะ บ่กินหลายกว่านี้ เดี๋ยวข้อยก็สิอืดท้องแล้วก็สิอยู่นะ ต้องบ่หยังดอก เพราะว่ากินเผ็ดๆ นะคะ ตอนแลงๆ จั่งซี้ มันก็ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำวุ่นวายอีกนะคะ <coughs> จั่งใดก็ตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสว่างช่องน้อยๆ ช่องนี้นำแหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้าบ่มีพวกเจ้า ข้อยก็บ่มีมื้อนี้คือกันนะคะ เจ้าจ้า ฝากไว้กดติดตามพร้อมเด้อจ้ะนะคะ จั่งใดก็ตาม ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิขอโตแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ย หมวยก็สิห่อเข้ากล่องแล้วไว้กินมื้ออื่นนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ นั่นเองเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ด